ดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับพี่อุโบต้าพีนะคะ พี่อุนะคะก็จะมาไขข้อข้องใจนะคะให้กับสาวๆหรือว่าเพื่อนๆที่ฟังกันในคลิปนี้หลายๆคนนะคะว่าหลายๆคนนะคะเคยมีอาการไหมคะที่ว่าหิวบ่อยนะคะอยากกินทุกอย่างตลอดเวลาโดยเฉพาะเวลาช่วงดึกๆนะคะถึงแม้ว่าจะเพิ่งกินไปผ่านไปแค่หนึ่งชั่วโมงก็อาจจะหิวอีกแล้วนะคะเหมือนคนที่ไม่ได้กินอะไรเลยไม่อยู่ท้องนะคะพอจะทนไม่กินนะคะท้องก็ร้องหิวจนนอนไม่หลับมันเกิดอะไรขึ้นนะคะหรือว่าระบบเผาผลาญของเราเนี่ยทำงานดีเกินไปเอ๊ะหรือว่าเราเป็นโรคอะไรหรือเปล่านะคะแน่นอนนะคะว่าการที่เราหิวบ่อยๆนะคะก็จะทำให้เราหลุดไปกินอะไรที่ไม่ควรกินเนี่ยได้ง่ายนะคะหรือบางครั้งก็กินอาหารเยอะจนเกินไปนะคะแล้วก็ทำให้น้ำหนักเราเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆแล้วเราก็จะเครียดใช่ไหมคะคำถามก็คือว่าอาการหิวบ่อยๆเนี่ยเกิดจากอะไร แล้วเราเนี่ยควรจะกินอะไรให้อิ่มนาน แล้วเราควรจะแก้ปัญหายังไงนะคะ วันนี้ค่ะพี่อูนะคะก็จะมีแปดเหตุผลนะคะว่าทำไมเราถึงหิวบ่อยหิวตลอดเวลานะคะ แล้วก็มีคำแนะนำดีๆด้วยนะคะที่จะมาช่วยแก้ปัญหาให้นะคะ มาฟังไปพร้อมกันเลยนะคะ แน่นอนค่ะว่าความหิวเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ ที่พอเราไม่ได้กินอาหารร่างกายก็จะส่งสัญญาณบอกว่าต้องการอาหารมากขึ้นใช่ไหมคะ แต่แน่นอนว่าถ้าเพื่อนคนไหนหิวบ่อยเนี่ยมันก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราอ้วนขึ้นได้ง่ายเหมือนกัน ซึ่งสาเหตุเนี่ยมันมีหลายสาเหตุนะคะ ตั้งแต่การกินอาหารที่มีโปรตีนไขมันดีและก็ไฟเบอร์น้อยนะคะ จนถึงการกินน้ำน้อยหรือว่าความมีความเครียดสูงนะคะ เรามาดูที่สาเหตุแรกกันดีกว่านะคะ สาเหตุแรกนะคะก็คือการดื่มน้ำน้อยจนเกินไปนะคะ งานวิจัยในหลายๆชิ้นนะคะพบว่านะคะ ถ้าเราดื่มน้ำก่อนมื้ออาหารนะคะ สักหนึ่งแก้วนะคะ ก่อนมื้ออาหารสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ จะพบว่านะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยรับประทานอาหารเนี่ยน้อยลงนะคะ การดื่มน้ำเนี่ยจะทำให้เราอิ่มท้องเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็อิ่มได้นานขึ้นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะ การดื่มน้ำที่เพียงพอเนี่ยจะเป็นการช่วยให้สุขภาพสมองและสุขภาพหัวใจของเราเนี่ยแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ และน้ำเนี่ยก็มีส่วนช่วยทำให้ผิวพรรณของเราชุ่มชื้นนะคะ ระบบขับถ่ายดีขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะ พี่อุ๊ก็แนะนำนะคะ ให้เราดื่มน้ำเนี่ยอย่างน้อยเลยนะคะ สองลิตรต่อวันนะคะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มปริมาณตามที่เราไหวนะคะ แรกๆก็อาจจะเริ่มทีละน้อยก่อนนะคะ แต่ไม่แนะนำนะคะ ให้ดื่มปริมาณเยอะๆในคราวเดียวนะคะ เพราะว่าสุดท้ายเราจะปัสสาวะออกจนหมด แล้วก็สูญเสียแร่ธาตุด้วย ค่อยๆเริ่ม ค่อยๆเพิ่มนะคะ เดี๋ยวก็จะดีขึ้นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ สาเหตุเนี่ยก็จะมาจากการกินโปรตีนน้อยเกินไปนะคะ อย่างที่พี่อุ๊เคยพูดเสมอนะคะว่าโปรตีนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญต่อสุขภาพมากๆด้วยนะคะ ส่วนการทานโปรตีนให้หุ่นดีด้วยเนี่ยเป็นของแถมที่เราจะได้ตามมานะคะ เหตุผลนะคะที่พี่อูแนะนำให้กินโปรตีนให้ได้ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมเนี่ยก็เพราะว่านะคะโปรตีนเป็นสารอาหารที่ช่วยลดความอยากอาหารนะคะ เพราะพอเราพอเรากินโปรตีนเข้าไปนะคะ มันจะเป็นการตุ้นอ่าโปรตีนจะเป็นตัวกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนอิ่ม และลดระดับฮอร์โมนหิวทันทีนะคะ การวิจัยพบค่ะว่าเรากินโปรตีนแค่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณแคลอรี่ที่ร่างกายต้องการต่อวัน เราอาจจะกินน้อยลงได้มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชียวนะคะ เพราะเราอิ่มท้องนานขึ้น และกลุ่มที่กินโปรตีนสูงจะมีความอยากกินอาหารก่อนนอนลดลงอีกด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ อูแนะนำให้กินอาหารที่มีโปรตีนสูงกับทุกมื้ออาหารนะคะ เช่นเนื้อปลา เนื้อไก่ ไข่ หรือว่าโยเกิร์ต หรือว่าถั่วเมล็ดธัญพืชนะคะ อันนี้ก็เป็นโปรตีนที่ดีต่อสุขภาพนะคะ หรือสำหรับใครที่สนใจโปรตีนโบต้าพีนะคะ ก็ทักสอบถามอูได้เช่นเดียวกันค่ะ ข้อสามนะคะ ก็คือการนอนหลับพักผ่อนที่ไม่เพียงพอหรือว่านอนน้อยจนเกินไปนั่นเองนะคะ การนอนน้อยนะคะ จะเป็นการเพิ่มความเครียดให้กับร่างกายนะคะ แถมยังทำให้เราหิวบ่อยและอยากกินอะไรหวานๆมากขึ้นด้วย ก็เป็นเพราะว่าพอเรานอนน้อยนะคะ ระดับฮอร์โมนหิวหรือว่าฮอร์โมนเกรลินจะพุ่งสูงขึ้น ทำให้เราหิวบ่อยขึ้น เหมือนเราไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ จากงานวิจัยยังพบอีกนะคะว่า การพักผ่อนที่เพียงพอสำคัญมากกับสุขภาพและสมองนะคะ การทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน นอกจากนี้ยังช่วยลดความเสี่ยงโรคเรื้อรัง โดยเฉพาะโรคหัวใจและโรคมะเร็งด้วยนะคะ นอกจากนี้การพักผ่อนให้เพียงพอยังเป็นการช่วยปรับระดับฮอร์โมนเลปตินให้อยู่ในระดับปกติ ซึ่งจะเป็นการช่วยให้เราอิ่มได้นานขึ้น และยังเป็นการกระตุ้นการลดไขมันไปด้วยในอีกในตัวด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ พี่อูแนะนำว่าให้เรานอนให้เพียงพอประมาณ แปด ชั่วโมงต่อวันนะคะ หรือ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงก็ได้เหมือนกันนะคะ ข้อสี่ต่อมานะคะ ก็คือการกินคาร์โบไฮเดรตเยอะเกินไปนะคะ ก็คือกินแป้งเยอะเกินไปนั่นเองนะคะ ยิ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวนะคะ เช่นพวกขนมปังขัดขาว พาสต้า ข้าวสวยแบบขัดขาวเลยนะคะ หรือน้ำอัดลม หรือว่าจะเป็นอาหารที่มีเส้นใยและวิตามินแร่ธาตุที่น้อยนะคะ พอเรากินอาหารพวกนี้เข้าไปนะคะ ร่างกายเราจะย่อยและดูดซึมเร็วมาก ก็จะทำให้เรารู้สึกเหมือนไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ สมองก็จะสั่งให้เรากินอาหารเพิ่มมากขึ้น เราจึงรู้สึกหิวตลอดเวลา และกินบ่อยขึ้นนั่นเองนะคะ วิธีแก้ที่พี่อูแนะนำก็คือ พยายามแทนที่อาหารที่เป็นคาร์บเชิงเดี่ยวแบบนี้นะคะ ด้วยคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะ ที่มีเส้นใยอาหารสูงนะคะ ก็เช่นเป็นพวกข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ หรือผักผลไม้พืชตระกูลถั่ว เมล็ดธัญพืชไม่ขัดสี อย่างเช่นข้าวโอ๊ตก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะคะ ข้อต่อมาข้อห้านะคะ ก็คือการกินที่เร็วเกินไป แล้วก็การกินแบบไม่มีสตินั่นเองนะคะ นักวิจัยพบเลยนะคะว่ากลุ่มคนที่กินอาหารเร็วเกินไปจะกินได้เยอะกว่า แล้วก็อ้วนเร็วกว่ากลุ่มคนที่รับประทานอาหารช้านั่นเองนะคะ กลุ่มผู้หญิง สามสิบ คนที่จัดอยู่ในกลุ่มกินเร็วนะคะ จะกินอาหารมากกว่ากลุ่มที่กินช้าถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และก็ยังหิวเพิ่มขึ้นเร็วมากขึ้นด้วยนะคะ และก็มีความอยากอาหารมากกว่ากลุ่มที่กินอาหารช้ากว่านะคะ ปัญหาหลักของการกินเร็วนะคะ ก็คือเรารีบกินเร็วเกินไปนะคะ ทำให้เราเนี่ยไม่ได้รับรู้ปริมาณและรสชาติของอาหารนะคะ ร่างกายและสมองจะไม่มีการหลั่งฮอร์โมนอิ่มออกมา ทำให้เหมือนกับว่าเราไม่ได้กินอะไรเข้าไปแล้วก็หิวบ่อยขึ้น ดังนั้นนะคะ พี่อูก็แนะนำอยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองเผื่อเวลาในการรับประทานอาหารนะคะ อย่างน้อย สิบห้า นาทีนะคะ และเริ่มเคี้ยวอาหารให้ละเอียดด้วยนะคะ และต่อมานะคะ การกินแบบมีสติก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ เพราะว่าการใช้ชีวิตในทุกวันนี้นะคะ มันยุ่งยากแล้วก็มีสิ่งที่จะมาแย่งความสนใจจากเรานะคะ โดยเฉพาะมือถือนั่นเองนะคะ จากการวิจัยนะคะ พบนะคะว่าการกินอาหารแบบมีสตินะคะ จะช่วยให้เรากินน้อยลง อิ่มท้องนานขึ้น ไม่หิวบ่อย และอาจส่งผลดีมากกว่าการนับแคลอีกด้วยนะคะ ในการทดลองนะคะ มีผู้หญิง แปดสิบแปด คนเข้าร่วมนะคะ กลุ่มที่กินอาหารนะคะ พร้อมกับการดูอุปกรณ์ เช่น คอมพิวเตอร์หรือมือถือนะคะ จะรู้สึกว่ากินอาหารไม่ค่อยอิ่มนะคะ มีความอยากที่จะกินอาหารมากขึ้นทั้งวันนะคะ และพวกเขาก็ยังกินอาหารมากกว่าอีกกลุ่มถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ดังนั้นนะคะ พี่อูอยากแนะนำว่าเวลากินอาหารนะคะ เราไม่ควรจะดูอะไรไปด้วยนะคะ ปิดการแจ้งเตือนต่างๆไปเลยนะคะ แล้วก็ไม่ดูทีวีด้วยก็จะยิ่งดีนะคะ อันนี้พี่อูก็ต้องทำกับตัวเองเช่นเดียวกันนะคะ เพราะมักจะกินอาหารแล้วก็ดูมือถือไปด้วยนะคะ นั่นสิว่าบางทีถึงกินเยอะไปโดยไม่รู้ตัวนะคะ ข้อหกนะคะ ข้อต่อมานะคะ ก็คือการออกกำลังกายที่หนักเกินไปนะคะ แน่นอนค่ะว่าการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีมาก แล้วเราก็ควรจะทำนะคะ แต่งานวิจัยก็ยืนยันมาแล้วค่ะว่าเราไม่ควรแค่ควบคุมอาหารเฉยๆนะคะ เราควรออกกำลังกายควบคู่กันไปด้วยนะคะ การวิจัยพบว่านะคะ ผู้หญิงที่ออกกำลังกายสามารถเผาผลาญพลังงานต่อวันมากกว่ากลุ่มที่ไม่ได้ออกกำลังกายถึง สิบห้า ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่การออกกำลังกายที่หนักๆและต่อเนื่องเป็นเวลานาน มันก็อาจจะกระตุ้นให้เราเกิดความอยากอาหารได้ มากกว่าคนที่ไม่ออกกำลังกายได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นนะคะ พี่อุ๊อยากแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ออกกำลังกายให้พอดีค่ะ เช่น อาจจะเล่นเวทเทรนนิ่งสัปดาห์ละ สาม ครั้งต่อสัปดาห์ สลับกับการเล่นคาร์ดิโอ สองถึงสาม ครั้งนะคะ และก็ไม่ควรเวทเทรนนิ่งและคาร์ดิโอในวันเดียวกันแบบหนักๆนะคะ และก็ทานอาหารให้พอดีกับความฟิตของเราด้วยนะคะ โดยเฉพาะอาหารที่เป็นอาหารธรรมชาติ มีเส้นใยอาหารและก็โปรตีนและก็ไขมันที่ดีในปริมาณที่สูงนะคะ ก็คือทำอะไรที่มันเป็นทางสายกลางอะค่ะ สม่ำเสมออย่างพอดีนะคะ ไม่หนักจนเกินไป แล้วก็ไม่เบาจนเกินไปนั่นเองนะคะ ข้อเจ็ดนะคะ ก็คือการดื่มเครื่องดื่มที่มีแคลอรี่ที่เยอะเกินไปนะคะ การดื่มเครื่องดื่มที่มีแคลอรี่สูงนะคะ เช่นแอลกอฮอล์ น้ำผลไม้ หรือน้ำอัดลมนะคะ หรืออาหารเสริมทดแทนมื้ออาหารนะคะ อาจจะทำให้เราหิวบ่อยและมีความอยากอาหารมากขึ้นได้นะคะ จากการวิจัยนะคะ พบว่าการดื่มแอลกอฮอล์ทั้งก่อนนอนและระหว่างมื้ออาหารนะคะ จะทำให้ระดับฮอร์โมนอิ่มหรือฮอร์โมนเลปตินอยู่ในระดับต่ำนะคะ ทำให้เราหิวบ่อย ถึงแม้ว่าเราจะกินและดื่มแอลกอฮอล์เยอะก็ตามนะคะ นอกจากนี้นะคะ การดื่มแอลกอฮอล์ยังจะกระตุ้นให้เกิดความอยากกินอาหารแคลอรี่สูงๆนะคะ โดยเฉพาะเมนูทอดและอาหารรสเค็มจัดนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้นะคะ ก็แนะนำให้ดื่มแค่นิดเดียว แล้วก็ตอนดื่มก็ไม่ควรจะกินอาหารไปพร้อมกันด้วยนะคะ ส่วนอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิดที่เป็นของเหลว เช่น น้ำผลไม้ปั่นและอาหารเสริมทดแทนมื้ออาหารนะคะ เราจะกินได้เยอะกินได้เร็วนะคะ และจะช่วยให้เราอิ่มท้องได้น้อยกว่าอาหารที่ต้องเคี้ยวนะคะ ก็อย่างว่านะคะ ของเหลวนะคะ มันจะสามารถดูดซึมเข้าร่างกายได้เร็วกว่า เพราะร่างกายไม่ต้องเสียเวลาย่อย ดังนั้นก็คือดูดซึมเร็ว มันก็จะหิวเร็วเป็นธรรมดานะคะ ดังนั้นนะคะ ก็แนะนำเพื่อนๆนะคะว่าควรเริ่มที่จะกินอาหารที่ต้องเคี้ยวดีกว่านะคะ เช่นเนื้อสัตว์ ถั่ว เทมเป้ หรือผักผลไม้ที่เคี้ยวได้นะคะ เราจะได้อิ่มท้องได้นาน แล้วก็ไม่หิวบ่อยนะคะ ส่วนข้อต่อมานะคะ ก็คือข้อแปดนะคะ คือการมีความเครียดแล้วก็มีโรคที่แอบแฝงอยู่ในร่างกายนะคะ พี่อูเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ พอเครียดนะคะ ก็จะอยากกินอาหารที่มีรสชาติหวานมากขึ้นนะคะ พี่อูเองก็เป็นคนนึงที่เมื่อก่อนเป็นแบบนั้นบ่อยเลยนะคะ เพราะว่าพอเราเครียดนะคะ ระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลก็จะสูงขึ้นทันทีนะคะ และฮอร์โมนตัวนี้ล่ะค่ะ ที่นักวิจัยพบว่าเป็นตัวกระตุ้นให้เราเกิดความหิวจนตะบะแตก ใครไม่เคยตะบะแตกยกมือขึ้นนะคะ คงจะยากนะคะ พี่อูเองก็เคยนะคะ และจากงานวิจัยก็พบอีกเช่นเดียวกันนะคะว่าความเครียดจะมีผลต่อผู้หญิงอย่างเราๆเนี่ยมากกว่านะคะ จากกลุ่มผู้ทดลองที่เขาทดลองที่เป็นผู้หญิงนะคะ พอร่างกายเกิดความเครียดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ ก็จะมีความอยากที่จะกินอาหารหวานขึ้นมาทันที เช่น คุกกี้ เค้กนะคะ หรือขนมหวานต่างๆนะคะ การใช้ชีวิตมันเลี่ยงความเครียดไม่ได้นะคะ แต่เราจะจัดการกับมันง่ายๆเลยค่ะ ด้วยการออกกำลังกายนะคะ และก็ฝึกการหายใจเข้าออกลึกๆนะคะ เช่นการนั่งสมาธิหรือการเล่นโยคะเป็นต้นนะคะ ต่อมานะคะ ก็สำหรับเพื่อนที่หิวบ่อยนะคะ บางครั้งอาจจะเป็นเพราะว่าเรากำลังป่วยอยู่หรือเปล่านะคะ หรือการกินยาบางชนิดที่กระตุ้นทำให้เราเกิดความอยากอาหารได้ ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนสาวบางคนที่กำลังรับประทานยาคุมกำเนิดอยู่นะคะ ก็อาจจะมีความอยากอาหารที่มากขึ้นกว่าปกตินะคะ หรือเพื่อนบางคนที่มีระดับน้ำตาลในเลือดต่ำนะคะ กำลังเข้าสู่วัยทองนะคะ ก็อาจจะมีความหิวมากกว่าปกติได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยนะคะว่าเราจะมีอาการป่วยแอบแฝงอยู่หรือเปล่านะคะ ที่เราหิวบ่อยนะคะ หรือกินยาบางชนิดมีปัญหาอะไรไหมนะคะ ก็แนะนำนะคะ ก็ให้ไปปรึกษาแพทย์เพิ่มเติมดีกว่านะคะ ก็เห็นแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆว่าหลักๆแล้วถ้าเราหิวบ่อยเนี่ยมันมักจะเกิดจากการรับประทานอาหารและการใช้ชีวิตของเรานะคะ ที่อาจจะทำให้ระดับฮอร์โมนในร่างกายของเราผิดปกติได้นะคะ ถ้าเพื่อนหิวบ่อยกินอาหารอะไรไม่ค่อยอิ่มนะคะ พี่อูก็แนะนำง่ายๆนะคะ ให้เริ่มต้นง่ายๆด้วยการกินอาหารที่มีโปรตีนสูงนะคะ มีไขมันที่ดีและมีเส้นใยอาหารที่มากขึ้นนะคะ เพื่อให้อิ่มท้องได้นานนะคะ แต่ถ้าเราปรับแล้วเนี่ยไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะคะ หรือว่าแย่ลงนะคะ ก็แนะนำให้ไปปรึกษาพบแพทย์นะคะ เพื่อหาสาเหตุที่ชัดเจนนะคะ เพราะบางครั้งนะคะ สุขภาพของเราเนี่ยบางทีมันเริ่มจากจุดเล็กๆนะคะ ที่บางทีเราอ่ะไม่ได้คิดไม่ได้ตระหนักไม่ได้ใส่ใจแล้วละเลยเนี่ย มันก็ทำให้กลายเป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้นได้นะคะ จุดเล็กๆเหล่านี้ถ้าเราลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วลองทำแล้วนะคะ แต่มันไม่ดีขึ้นปรึกษาแพทย์ค่ะ ก็จะเป็นทางทางเลือกที่ควรทำเลยล่ะค่ะ เพื่อที่ได้แก้ไขปัญหาได้ตั้งแต่ต้นตอนะคะ แล้วก็ตั้งแต่ต้นเหตุ ก็จะได้ไม่บานปลายกลายเป็นสุขภาพที่แย่ลงได้นะคะ พี่อูก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ และก็สุดท้ายนี้พี่อูก็ฝากไว้ค่ะ ถ้าสำหรับใครที่มองหาโปรตีนที่ดีต่อสุขภาพนะคะ พี่อูนะคะ แนะนำโปรตีนโบตาพีนะคะ ติดต่อพี่อูได้นะคะ ก็คือโปรตีนโบตาพีเนี่ยเป็นโปรตีนจากธัญพืชสี่ชนิดนะคะ ก็ไม่มีปัญหาสำหรับคนที่แพ้นมนะคะ ทานนมไม่ได้ ทานนมแล้วท้องเสียนะคะ ทานโปรตีนโบตาพีทานได้ค่ะ แล้วก็เป็นโปรตีนแบบแคปซูลนะคะ เป็นนวัตกรรมไฮโดรไลซิสจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ สะดวกมากนะคะ ไม่ต้องเชก ไม่ต้องชงนะคะ เป็นแคปซูลนะคะ ทานได้เลยง่ายมากนะคะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพจริงๆนะคะ พี่อูฝากไปด้วยนะคะ วันนี้ค่ะพี่อูก็มาแบ่งปันเรื่องสาระสุขภาพเกี่ยวกับสาเหตุของการหิวบ่อยหิวตลอดเวลาเป็นเพราะอะไรนะคะ แล้วก็ฝากติดตามนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติดตามพี่อูในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ